สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนปอโต้ที่อยู่ในกลุ่มนะครับเป็นตัววีของลุงเฉียบมากันตามนัดนะครับรวมถึงแท็บทอนสปอร์แล้วก็โกเทนเบิร์กนะครับแล้วก็ยังมีเอชเจเกลสกิด้วยส่วนตัวที่พลาดไปเป็นเอฟบอกกับโครินเทียนส่วนหน้าช่องให้ว่า7ตัวมา5พลาด2เท่านั้นเองผลงานลุงเฉียบมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วใครอยากได้แนวทางฟุตบอลสดนะครับในแต่ละวัน 24 ชั่วโมงสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับลุงเฉียบได้มีอยู่ 2,000 กว่าชีวิต 5 กลุ่มนะครับแล้วยังมีแนวทางฟุตบอลตัวเน้นตัววีชุดโครงการให้ในทุกๆวันด้วยฝากไว้ละกันไม่ได้เสียอะไรแล้วก็ยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้แล้วกันครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับนะวันพุธที่ 13 สิงหาไฮไลท์อยู่ที่เกมซุปเปอร์คัพนะครับระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเจอกับแชมป์ทางด้านของนะครับยูโรปาลีกก็คือทางด้านของปารีสกับสเปอร์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยวันนี้ลุงเฉียบหยิบยกมาฝาก7คู่บทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกนะครับเราไปดูเกมซุปเปอร์คัพนะครับหรือว่าเกมแชมป์ชนแชมป์ระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางด้านของยูโรปาลีกมาเจอกันนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 2 ระหว่างนะครับเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงจะนะครับนะพบกับทางด้านของสเปอร์เตะกันที่อิตาลีนะครับเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ให้และไม่ต้องกลัวนะครับลุงเฉียบจัดส่งให้แน่นอนสำหรับของรางวัลถ้าเป็นผู้ถูกรางวัลนะครับเอาในส่วนของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นทางด้านของปารีสเนี่ยแพ้กับสเปอร์ไป4-2 ในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับแต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นู่นเลยก็ถือว่าไกลพอสมควรตอนนั้นปารีสเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับก็ถือว่า head to head ยังวัดอะไรไม่ได้นะครับในเกมเดียวที่เขาเจอกันมาส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย5เกมหลังพวกเขานะครับชนะ 4 แล้วก็แพ้เกมเดียวก็คือแพ้กับนัดชิงชนะเลิศศึกสโมสรชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาแพ้กับเชลซีนะครับแล้วก็ไม่ได้แชมป์ไปเนาะก็ถือว่าฟอร์มนะครับนะปารีสเนี่ยยังดูดีอยู่ก็ชนะได้ทั้งมาดริดนะครับบาเยิร์นเอยนะครับอินเตอร์ไมอามี่แล้วก็ทางด้านของเซียเทิลชาวเดอร์นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีแหละนะครับส่วนด้านของสเปอร์ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียวครับแล้วก็เสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดอุ่นเครื่องล่าสุดเลยหมาดๆเลยครับแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปถึง 4-0 เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบยังมองว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเปแอสเชดูดีกว่าทางด้านของแชมป์ยูฟ่านะครับนะยูโรปาลีกอย่างทางด้านของสเปอร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามอ้างอิงนะครับนะจากแมตช์ที่แล้วนะครับผู้รักษาประตูวันนี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูตัวใหม่ที่คว้ามาจากลิวนะครับดอนนารุม่าไม่มีชื่อถูกหั่นออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวอยากย้ายทีมนะส่วนนะครับนะระบบวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยกองหลังกัปตันทีมอย่างมาควินยอสนะครับรวมไปถึงแบ็กสองข้างอย่างทางด้านของอักรามฮาคิมีแล้วก็ทางด้านของนูโน่เมนเดสแบ็กทีมชาติโปรตุเกสนะครับตรงกลางนะครับมีวิตินยาจูอัลเนเวสนะครับแล้วก็ฟาเบียนลุยส่วนข้างหน้า 3 ตัวน่าจะเหมือนเดิมครับดูเอ รวมไปถึงด้านของคาวิชาคาวเลสคิเลียนะครับนะริมเส้นชาวจอร์เจียแล้วก็กองหน้าตัวเป้าวันนี้อาจจะใช้เป็นโอสมานเดเบเล่เหมือนเดิมนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆนะครับเปเชอยู่ครบแน่นอนครับแก่งทุกตำแหน่งครับนะเล่นกันได้รวดเร็วนะครับแล้วก็จบสกอร์กันได้อย่างเฉียบขาดลุงเจมองว่าพวกเขานะครับนะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้น่าจะเต็มที่หลังจากที่เสียแชมป์ชิงแชมป์สโมสรโลกให้กับเชลซีไปนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาก็อยากจะแก้หน้าให้ตัวเองเช่นเดียวกันนะครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเปเชของหลุยเอเลเก้ดูน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับส่วนด้านของสเปอร์นะครับนะวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ก็ยึดแผนจากระบบที่เจอกับบาเยิร์นเลยนะครับลูกทีมของโทมัสแฟรงก์ก็นำทัพโดยสามตัวอย่างวิคลาดิโอครับกองหลังมีทางด้านของคริสเตียโรเมโรรวมไปถึงมิกกี้ฟานเดเวนครับแบ็กซ้ายขวาเป็นสเปนเซอร์กับทางด้านก่อนครับนะเปโดปอโรตรงกลางครับได้จาบลินยาย้ายมาจากบาเยิร์นนะครับนะส่วนอีก2คนก็เป็นเบนทันกูจับคู่กับทางด้านของปั๊บซานะครับส่วนทางด้านของเจมส์แมดิสันเนี่ยบาดเจ็บนะครับพักยาวๆเลยแล้วก็ด้านบนวันนี้ไม่มีซอนเทงมินแล้วนะย้ายไปลอสแองเจลิสแล้วนะครับก็จะมีโมเมดคูดุสที่ย้ายมาจากเวสต์แฮมรวมถึงเบรนแดนจอห์นสันแล้วก็กองหน้านะครับน่าจะใช้เป็นริชาร์ลิซอนเหมือนเดิมนะครับก็หลูตัวผู้เล่นหลักๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากอะไรนะครับสำหรับทางด้านของสเปอร์ก็ขยับเพียงแค่ 1-2 ตำแหน่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้เจอกับปารีสซึ่งต้องบอกว่าขุมกำลังเนี่ยเป็นรองปารีสอยู่แล้วครับแล้วก็รูปแบบการเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงดูน่าเชียร์กว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ปารีสเป็นต่อทางด้านของสเปอร์ครับอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3-3.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูอาจจะมีให้เห็นนะครับนะส่วนนะครับนะจะไปถึง4ไหมนั้นต้องดูให้ดีเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนเกมนี้ต้องนะครับนะชั่งน้ำหนักให้ดีโดยส่วนตัวของลุงเฉียบเองแล้วลุงเฉียบก็ขอไม่ไปยุ่งดีกว่าในเรื่องของกำแพงบนคู่นี้นะครับส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 เกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าเปเชดูเหนือกว่าครับขนาดของทีมคุณภาพของนักเตะรวมถึงรูปแบบการเล่นแล้วก็กลิ่นของกุนซืออย่างหลุยเอลิเก้เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอย่างเปเช 1-1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่2นะครับระหว่างอิตาบูบาซักเซเฮียวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านที่ตุรกีครับรับมือกับเยือนไวกิ้ง FK จากนอร์เวย์เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มนะครับในส่วนของ head to head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวนะครับก็คือเกมแรกนั่นเองเตะกันที่นอร์เวย์เมื่อวันที่ 8 สิงหาที่ผ่านมาเป็นอิตาบูบาซักเซเฮียบุกไปชนะมาได้ถึง 3-1 นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาได้เปรียบมากพอสมควรเลยถ้าจบ 2 เกมนี้แล้วมีผู้ชนะนะครับผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาล 2025-2026 ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำคัญจริงๆสำหรับ 2 ทีมนี้นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับบาซักเซเฮียพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 3 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดก็ชนะไวกิ้งมา 3-1 ส่วนด้านของไวกิ้งเอง 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 4 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดพวกเขาเล่นศึกนอร์เวย์เอเตเลนเซนนะครับบุกไปชนะแซนเดฟยอต2-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมนะครับลุงเฉียบมองว่าไวกิ้งดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบอ้างอิงจากตัวผู้เล่นนัดที่แล้วที่เขาเจอกันเมื่อวันที่ 8 สิงหาที่ผ่านมานะครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นก่อนละกันครับอิตาบูบาซักเซเฮียวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับเดิม 4-3-3 นำทัพมาโดยกองหลังอย่างดูอาเต้ครับรวมถึงบาร์ตรงกลางครับมีเคสโปครับรวมถึงกองหน้าอย่างดาคอสตาแล้วก็ทางด้านของนะครับซารีก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบมองว่าอิตาบูบาซักเซเฮียเล่นในบ้านอยู่ครบแต่เกมนี้พวกเขาไม่ประมาทไม่เปิดเกมรุกแบบมั่วซั่วไม่เต็มที่กับการเล่นเกมรุกแน่นอนเพราะพวกเขามีประตูนำห่างถึง3ประตูนะครับนะส่วนด้านของไวกิ้งครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับพวกเขาตามหลังนะครับในเรื่องของสกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะนำทัพโดยนะครับตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับอย่างคลาเซนแล้วก็ตรงกลางอย่างเบลนะครับรวมถึงอัลเต้แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มีทางด้านของทิปปิกกัปตันทีมตัวเก่งเบอร์ 10 แล้วก็ทางด้านของกองหน้าอย่างเบลชาแล้วก็ทางด้านของสเวนเซนนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับไวกิ้งวันนี้น่าจะขนลงกันครบนัดล่าสุดเพิ่งชนะคู่แข่งมา 2-1 นะครับนะจากในส่วนของนอร์เวย์เอเตเรนเซนนะครับหรือลีกสูงสุดของนอร์เวย์เนี่ยก็ชนะแซนเดฟยอตมาได้ลุงเฉียบก็เชื่อว่าน่าจะเรียกความมั่นใจในการบุกมาตุรกีครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไวกิ้งนะครับผู้มาเยือนน่าจะเปิดเกมรุกเต็มตัวครับตั้งแต่นาทีแรกของเกมการแข่งขันเลยลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะหรือแม้กระทั่งนะครับยันเสมอทางด้านของอิตาบูบาซักเซเฮียเจ้าถิ่นได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าไวกิ้งดูน่าเชียร์กว่าด้วยสกอร์ที่ตามหลังแล้วต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่อิตาบูบาซักเซเฮียซึ่งเจ้าถิ่นต้องเล่นแบบระมัดระวังนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อิตาบูบาซักเซเฮียครับเป็นต่อทางด้านของไวกิ้ง FK ครับอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบอลบนเกมคู่นี้อยู่ที่3-3.5 กำแพงบอลบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ3ประตูเกมนี้มีให้เห็นแน่ๆนะครับนะส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวเกมนี้ไปอยู่กับพระรองครับไวกิ้ง FK จากนอร์เวย์ลุงเฉียบว่าเขาไม่แพ้ครับนะเกมนี้ไปเชียร์พวกเขาได้เลยไวกิ้งบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่คาราบาวครับรอบคัดเลือกนะครับนะไปดูเกมระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับยันเลสเตอร์ซิตี้เกมคู่นี้คิกออฟราตรี 1:45 นาทีนะครับในส่วนของ Head to Head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของเลสเตอร์ครับชนะไปทั้งหมด 5 เกมรวดนะครับโดยที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ไม่เคยชนะเลสเตอร์ได้เลยก็ถือ Head to Head ตรงนี้ต้องยกให้เลสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่า 100% นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 2 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดครับเปิดหัวในศึกฟุตบอลนะครับนะลีกวันของอังกฤษพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะเรดดิ้งได้ 2-0 นะครับส่วนด้านของเลสเตอร์ซิตี้5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 4 แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเล่นเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพนัดเปิดสนามพวกเขาก็สามารถเปิด King Power Stadium ครับเอาชนะทางของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับไปได้ 2-1 ทั้งที่โดนนำก่อนเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังนะครับต้องยกให้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเลสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าทีมจากลีกวันอย่างด้านของนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจ้าถิ่นนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์วันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพรวมสามตัวกุสแมนครับกองหลังอย่างด้านของมิลเลอร์ครับรวมไปถึงโซเรนเซนตรงกลางมีเคนนะครับมีทางด้านของเทเลอร์แล้วก็กองหน้าวันนี้ใช้เป็นเมย์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็อยู่ครบก็ต้องบอกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เป็นรองเยอะครับถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านพวกเขาเป็นทีมจากลีกวันครับนะแล้วที่สำคัญเนี่ยเคยขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกพักเดียวเท่านั้นเองครับตกลวดลงไปเลยนะจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ลงมาลีกวันเลยก็ถือว่าน่าใจหายพอสมควรนะครับวันนี้ต้องเจอทีมใหญ่อย่างเลสเตอร์ด้วยส่วนเลสเตอร์ซิตี้เองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างยานวัฒกาศนะครับนะรวมถึงเจมส์จัสตินแล้วก็ทางด้านของโทมัสนะครับตรงกลางมีซูมาเร่ครับรวมถึงโอลิเวอร์สคริปนะครับนะแล้วก็ฟาตาอูรวมถึงมาวีดีดีด้วยส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นจอร์แดนอายิวนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของทางด้านเลสเตอร์เองก็น่าจะอยู่ครบเช่นเดียวกันพวกเขาไม่น่าจะปล่อยให้ตกรอบในถ้วยของคาราบาวครับแน่นอนเพราะว่าเขาก็มีลุ้นในการเข้ารอบลึกๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ดูน่าเชียร์กว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เลสเตอร์ครับเป็นต่อฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับนะลุงเฉียบมองว่าโอกาสเนี่ยมีเพียงอาจจะถึงแค่3ประตูอาจจะไม่เกินนี้นะครับนะหรือไม่ก็จบแค่2ประตูเพราะนั้นเนี่ยใครจะไปต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเลยนะครับส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ครับจิ้งจอกสยาม1ประตูมีแน่ครับให้ลุ้นประตูที่2กับพวกเขาง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับนะครับเลสเตอร์ซิตี้ที่มีสถิติการเจอกับทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ที่ดีกว่าใน5นัดหลังสุดนะครับนะบอกได้เลยครับค่ำคืนนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมายังอยู่กันที่คาราบาวครับรอบคัดเลือกนะครับไปดูเกมระหว่างโบตันวันเดอร์เรอร์ทีมจากลีกวันครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนเชฟฟิลด์เวนเดย์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 นะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นหรือว่า head to head นะครับที่เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับฝากฝั่งของโบตันวันเดอร์เรอร์เนี่ยไม่เคยชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ได้เลยนะเป็นด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยชนะไปทั้งหมด3เกมแล้วก็เสมอไป2เกมเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ครับที่เจอกันมา 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เชฟฟิลด์เวนเดย์ดูดีกว่าทางด้านของโบตันวันเดอร์เรอร์เจ้าถิ่นอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดถือว่าน่าสนใจครับโบตันวันเดอร์เรอร์เจ้าถิ่นพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเปิดหัวลีกวันครับพวกเขาเปิดบ้านไล่เอาชนะทางด้านของพิมัตอาไกน้องใหม่ของลีกวันเนี่ยไป2-0ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับตอนนี้พวกเขาประสบปัญหาภายในค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของเงินเดือนที่ค้างนักเตะอยู่แล้วก็นักเตะเนี่ยทยอยออกจากทีมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่เลยสำหรับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเพราะนั้นส่งผลต่อฟอร์มแน่นอนครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไป2เสมอ2นัดล่าสุดก็แพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมเปิดหัวเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ลุงเฉียบจะมองว่าโบตันวันเดอร์เรอร์ดูดีกว่าทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์ผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโบตันวันเดอร์เรอร์พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับนะกองหลังนะครับอย่างจอห์นสันนะครับรวมไปถึงด้านของโคลเวนะครับแล้วก็ตรงกลางมีซิมมอนรวมไปถึงแรนเดลครับส่วนกองหน้าเป็นทางด้านของบัสทอร์นะครับก็ถือว่าตัวหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับนะครับอดีตทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับโบตันวันเดอร์เรอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าโอ้โหผลงานดีใช้ได้เลยในศึกพรีเมียร์ลีกพักเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ตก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 ไปเรื่อยๆจนนี้ตอนนี้อยู่ลีกวันเข้าไปแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่เชฟจะมองว่าพวกเขาดูน่ากลัวกว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่ความพร้อมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองทางด้านของโบตันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับส่วนทางด้านของนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 5-3-2 ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบานานนะครับนะรวมถึงด้านของชโรบาครับแล้วก็กองหน้าอย่างโรวี่นะก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์จริงๆครับประสบปัญหามากมายเลยทีเดียวลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็น่าจะยังน่ายังคงเป็นห่วงอยู่แล้วต้องไปเยือนโบตันวันเดอร์เรอร์ซึ่งโบตันเล่นในบ้านได้ดีมากถึงแม้ว่าจะเป็นทีมจากลีกวันเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่โบตันวันเดอร์เรอร์ดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบตันวันเดอร์เรอร์เป็นต่อเชฟฟิลด์เวนเดย์อยู่ที่ 0.5-1 กำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3 ช่วงตัวกำแพงมงบนเกมนี้ไปได้ครับ2ประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่ 3 เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 ไปเชียร์ทางด้านของโบตันวันเดอร์เรอร์ครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านความพร้อมมีมากกว่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยดูดีกว่าครับไปอยู่กับโบตันวันเดอร์เรอร์เจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่คาราบาวครับไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเบอร์มิงแฮมซิตี้เปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2นะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะไป 2 เกมครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมก็ถือว่า head to head 5 นัดหลังสุดต้องยกให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูดีกว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้อยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นเบอร์มิงแฮมซิตี้พวกเขานะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 2 นัดหลังสุดถือว่าผลงานดีอุ่นเครื่องชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 แล้วก็ล่าสุดเปิดหัวในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ไป 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยใน 5 นัดที่ผ่านมาส่วนด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 3 แพ้ 2 2 นัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเนี่ยเปิดหัวเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับบริสตอลซิตี้ไปถึง 4-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมนะครับลุงเฉียบมองว่าสูสีแต่ถ้ามองใน 2 นัดหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นเบอร์มิงแฮมซิตี้ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นเบอร์มิงแฮมซิตี้วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างทางด้านของนะครับนะคาร์เรอร์นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างอีวาตะนะครับมิดฟิลด์สัญชาติญี่ปุ่นแล้วก็ด้านข้างอย่างแอเดอร์เซนแล้วก็ทางด้านของเดมารายเกนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้านของเคียวโกะฟุรุฮาชิที่ย้ายมาจากทางด้านของนะครับกลาสโกเซลติกก็ถือว่าโอ้โหตัวดีๆทั้งนั้นนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมซิตี้แล้วยังมีกลางรุกอย่างสแตนฟิลด์ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในบ้านตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ส่วนด้านของนะครับนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-1-4-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างครูเปอร์ครับกองหลังมีด้านของวิดดอนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างเพกแล้วก็ทางด้านของฮาร์เมอร์นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นทางด้านของบรูคกับทางด้านของบารี่ส่วนหน้าเป้าเป็นแคมเบลนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็น่าจะได้เห็นกันนะครับค่อนข้างจะครบพอสมควรแต่อาจจะมี rotation บ้างนะครับเพราะว่าเป็นเกมเยือนลุงเฉียบเชื่อว่าเขาอาจจะไปโฟกัสที่เดอะแชมเปี้ยนชิพมากกว่าเพราะว่าเขาอยากเลื่อนชั้นนะครับต่างจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เขาเน้นแน่นอนแล้วก็เสริมตัวผู้เล่นมาได้น่าสนใจมากๆครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้จะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เบอร์มิงแฮมครับเป็นต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ที่ปอปาครับกำแพงมงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสไปไม่ถึง 3 ประตูเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงมงบนลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบบอกครับเบอร์มิงแฮมซิตี้เล่นในบ้านเสริมตัวผู้เล่นมาได้น่าสนใจนะครับนะประกอบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดแรกไม่ดีด้วยนะครับนะในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็อาจจะพักตัวผู้เล่นแล้วไปรอเน้นกับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่อเมริกาเหนือบ้างครับไปดูเกมสหรัฐอเมริกาหรือว่า US Open ครับหรือว่าฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะครับไปดูเกมระหว่างฟิลาเดลเฟียยูเนียนวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนทางด้านของนิวยอร์กเรดบูลเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6:30 นนะครับในส่วนของตารางนะครับนี่จะเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับแนชวิลล์นะครับที่เอาชนะ DC United ไปได้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็รอบรองเป็นทางด้านของมินเนโซตาเจอกับออสตินนะครับก็ถือว่าใกล้แล้วสำหรับการที่จะได้เป็นแชมป์ US Open Cup นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแหละสำหรับเกมนี้นะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับส่วนใหญ่เจอกันในเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกาก็เป็นทางด้านของฟิลาเดลเฟียยูเนียนครับชนะไปทั้งหมด 3 เกมเสมอไป 2 เกมโดยที่นิวยอร์กเรดบูลไม่เคยชนะฟิลาเดลเฟียได้เลยถือว่า Head to Head ตรงนี้ต้องยกให้ทางด้านของฟิลาเดลเฟียดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นฟิลาเดลเฟียยูเนียนครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยจาก 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับโตรอนโตไป 1-1 ส่วนด้านของนิวยอร์กเรดบูล5 เกมหลังนะครับพวกเขาแพ้ 1 ชนะ 2 เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับเอาชนะเรอัลซอลต์เลกไป 2-1 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับไม่ค่อยได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับจากสื่อต่างประเทศฟิลาเดลเฟียยูเนียนเจ้าถิ่นน่าจะมาในระบบเก่งครับ 4-4-2 นำทัพมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของรูคิสนะครับรวมไปถึงทางด้านของนะครับซูรูแวนแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของนะครับบาริโบแล้วก็ยังมีทางด้านของดามานี่ด้วยนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับฟิลาเดลเฟียยูเนียนอยู่ครบเกมในบ้านพวกเขาแข็งแกร่งแล้วมักจะทำผลงานได้ดีนะครับเมื่อเวลาเจอกับนิวยอร์กเรดบูลซะด้วยส่วนด้านของนิวยอร์กเรดบูลวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างด้านของสตราครับรวมถึงด้านของโซโฟแล้วก็เอชเวิร์ดนะครับนะส่วนกองกลางอีก 2 คนนะครับหรือว่าหน้าต่ำก็เป็นเอมิลฟอสเบิร์กอดีตผู้เล่นของอาเบลไรซิกนะครับแล้วก็ทางด้านของคาโมราส่วนหน้าเป้าเป็นชิโปโมติงนะครับอดีตดาวเตะของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านของเปเอเชก็ย้ายมาอยู่กับนิวยอร์กเรดบูลในช่วงปลายอาชีพแล้วนะครับนะก็เช่นเดียวกับเอมิลฟอสเบิร์กนั่นเองก็ดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าคู่นี้สูสีแต่ว่าผู้เล่นประสบการณ์ก็ต้องยกให้นิวยอร์กเรดบูลดูดีกว่าแต่ว่าอายุอานามค่อนข้างเยอะแล้ว30 ปลายๆแล้วเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าฟิลาเดลเฟียยูเนียนดูน่าเชียร์กว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นครับฟิลาเดลเฟียยูเนียนเป็นต่อนิวยอร์กเรดบูลผู้มาเยือนอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ3ประตูน่าจะมีให้เห็นลุ้นประตูที่ 4 เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 อย่างที่ลุงเฉียบบอกครับฟิลาเดลเฟียยูเนียนเมื่อเจอกับนิวยอร์กเรดบูลทำได้ดีกว่าเสมอนะครับเกมนี้ได้ในบ้านด้วยเป็นเกมสำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับฟิลาเดลเฟียยูเนียน 0.5-1 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราข้ามฟากไปที่อเมริกาใต้ครับไปดูฟุตบอลถ้วยใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้อย่างโคปาลิเบอร์ตาโดเรสเราไปดูเกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่าง2ทีมจากบราซิลซีเรียมาเจอกันเองนั่นคือฟลาเมงโกจะเปิดบ้านรับมือการเยือนอินเตอร์นาซิอองนันเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับในส่วนของตารางนะครับรอบนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเตะแบบเย้าเยือนเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของยุโรปเลยนะครับนะก็ต้องมาดูกันว่า 2 เกมใครจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส 2025-2026 นะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดส่วนใหญ่ก็เจอกันในบราซิลซีเรียนี่ครับเป็นด้านของนะครับฟลาเมงโกเนี่ยชนะไป 1 เกมครับอินเตอร์เนชั่นแนลชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 3 เกมเพราะฉะนั้น Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันของ 2 ทีมนี้สูสีกันสุดๆนะครับกินกันไม่ค่อยลงส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับฟลาเมงโกพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 2 นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะมิไลซอสไป 2-1 ส่วนด้านของนะครับอินเตอร์เนชั่นแนล5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะเกมเดียวครับก็คือนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะเรดบูลบากาติโนได้ถึงถิ่นที่3-1 เพราะนั้นถ้ามองจากภาพรวมนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ฟลาเมงโกเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นฟลาเมงโกลูกทีมของฟิลิปเป้ลุยครับอดีตแบ็คของแอตเลติโกมาดริดนะครับนะก็มารับงานคุมทีมทางด้านของฟลาเมงโกและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับมือหนึ่งอย่างรอซี่ครับกองหลังมีอาเมซันรอเยลครับที่ย้ายมาจากเอซีมิลานแล้วก็ยังมีทางของซานโดที่เป็นอดีตเด็กของทางด้านยูเวนตุสด้วยนะครับตรงกลางมีอารันนะครับมีจอร์จินโยนะครับนะรวมไปถึงทางด้านของนะครับอาราเคสเอตานะครับนะกองกลางทีมชาติอุรุกวัยก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของฟลาเมงโกเลย 10 ประตูนะครับกับ 6 แอสซิสต์ไหนยังมีลีโน่ครับกองหน้าอย่างเปโดแล้วยังมีจอมเก๋าอย่างบูโน่เอลิเก้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟลาเมงโกนะครับนะแก่งทั่วแผ่นแน่นอนนะครับนะในเรื่องของขุมกำลังแล้วเกมที่ได้เล่นในบ้านอย่างที่เชียร์บอกครับฟุตบอลบราซิลเมื่อได้เล่นในบ้านเมื่อไหร่มักจะเก่งขึ้นเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีนะครับมีราศีเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของฟลาเมงโกส่วนด้านของนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-2-2 นะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโรเชสครับผู้รักษาประตูทีมชาติอุรุกวัยกองหลังมีทางด้านของนะครับจูนินโยรวมไปถึงเดนิเตสนะครับตรงกลางมีทางด้านของเตียโก้ไมครับเด็กเก่าฟลาเมงโกนี่แหละแล้วก็ด้านข้างมีเวสลีย์กับทางด้านของทาบาต้านะครับส่วนด้านบนครับมีทางด้านของมัชเชียอาร์ตนะครับจับคู่กับอารันแพทริกก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับอยู่ครบโดยเฉพาะลายของอารันแพทริกนะครับก็ถือว่าเป็น จอมเก๋าเลยของทีมประสบการณ์มากมายนะครับ4ประตูกับ5แอสซิสต์ก็การันตีได้นะครับก็30 กว่าๆไปปลายแล้วแต่ก็ยังมีคุณภาพอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าฟลาเมงโกเป็นต้องบอกว่าเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับด้วยศักยภาพด้วยขนาดของทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าฟลาเมงโกเล่นในบ้านก่อนน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์นาซิอองนานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ฟลาเมงโกครับเป็นต่ออินเตอร์นาซิอองนาอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวอย่างที่ลุงเฉียบบอกไปเชียร์ฟลาเมงโกครับเจ้าถิ่นก่อนนัดเล่นในบ้านตัวผู้เล่นดีกว่าครับนะแล้วก็ความพร้อมอะไรต่างๆดูมากกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับนะครับเจ้าถิ่นฟลาเมงโกบอกได้เลยครับเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันพุธที่ 13 สิงหาคม คู่แรกครับไปเชียร์เปเชคู่ที่ 2 ไวกิ้ง FK ครับ3เลสเตอร์ซิตี้4โบตัน5เบอร์มิงแฮม6ฟิลาเดลเฟียยูเนียนครับ7ฟลาเมงโกแล้วนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ ส่วน 3 ตัวติดดาว 3 ตัวที่เฉียบชอบมากๆในคลิปนี้นะครับตัวแรกคือปารีสแซงต์แชร์แมงตัวที่ 2 คือไวกิ้งครับแล้วก็ 3 อยู่ไปกับฟลาเมงโก ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นทำไมในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากได้ที่ดูฟุตบอลแบบฟรีเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับแล้วก็ยังมีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุกโครงการให้ในทุกๆวันด้วยนะถ้าอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันก็เชิญเลยยินดีนะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ด้านล่างก็ได้นะครับแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็ใครนะครับอยากคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ